สองวงนะคะ อย่างนั้นเดี๋ยวขอเรียนเชิญเลยค่ะนะคะ มาจากชลบุรีค่ะป๋าลพชลบุรีค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ
รู้เลย สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน พี่น้องเอ้ย เสียงดังฟังชัด พี่น้องเอ้ย โอ้โหนี่หัวใจอันเหนียวแน่นพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับหัวใจอันบริสุทธิ์ของพี่น้อง ทุกๆคนนะครับ เรามาสู้ทวงคืนความยุติธรรมนะครับเรามาสู้ในสิ่งที่ถูกต้องและเราก็มาพูดในเรื่องที่เป็นจริงใช่ไหมครับพี่น้องครับ เราพูดเรื่องจริงนะครับเราจะไปกลัวอะไรใช่ไหมพี่น้อง สู้ไปสู้มามันก็มาเข้าเรื่องดินแดนอีกแล้ว เมื่ออดีต ในอดีตเมื่อสิบปีที่แล้ว เราก็เคยพูดเรื่องดินแดนใช่ไหมครับพี่น้อง ในณที่นี้ ก็อาจจะได้ไปกันมาบ้างแล้วเนาะ อ้าวใครเคยไปภูสรอนบ้างยกมือโอ้โห เป็นร้อย <laughs> ครับ ผมก็อยากจะบอกกับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับที่อยู่ณสถานที่ตรงนี้นะครับหน้าเสด็จพ่อนะครับและที่อยู่ทางบ้านที่ติดตามนะครับถ่ายทอดสดไลฟ์สดนะครับ ของทุกช่องทางนะครับ ที่ฟังเราอยู่นะครับเวทีคปท.แห่งนี้นะครับ พี่น้องที่เคารพรักครับ นะครับ ทางเวทีคปท.ที่หน้าทำเนียบรัฐบาลนี้ก็ยังต้องการ กำลังนะครับจากพ่อแม่พี่น้องอยู่นะครับและเราก็ มาสู้ นะครับทวงคืนวัดความยุติธรรมนะครับเรามาสู้นะครับในสิ่งที่ มันควรจะต้องทำให้ถูกต้องตามครรลองคองธรรมนะครับ พอเขาเข้ามาคนเดียวประเทศเราเริ่มวุ่นวายอีกแล้วใช่ไหมครับพี่น้องครับ คุกก็ไม่ติด หนำซ้ำ ยังจะลามปามไปถึงเรื่องดินแดนอีกใช่ไหมครับพี่น้อง เออ อดีตเราก็เคยต่อสู้เรื่องนี้มานะครับภูสลอนเราก็ไปใช่ไหม ปราสาทตาเมือนโต๊ะตาเมือนต่ำสารพัดที่เราไปใช่ไหมครับพี่น้อง ผมก็ไปสู้มาทุกที่ ภูสลอนผมก็ไป สุดท้าย เราก็เสีย เขาพระวิหารไปใช่ไหมครับพี่น้อง เออ มันก็แปลกเนาะ ประเทศไทย พี่น้องครับ ผมจะเล่าประวัตินะครับ ที่ผมเคยไปร่วมต่อสู้ตามแนวตะเข็บชายแดนนะครับผมไปมาทุกที่เกือบทุกที่ดีกว่าไปบอกไปทุกที่ไม่ได้เดี๋ยวโดนจับได้เออโดนจับผิดอีกนะครับเพราะผมก็จะไปกับคุณวีระสมความคิดอยู่เรื่อยๆนะครับ และผมก็เป็นคนไทยคนหนึ่งนะครับที่โดนชาวต่างชาติจับเอาไปกักขัง อ่าอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ กองทัพบกแผนที่ทหารอะไรผมถูกเชิญไปพูดคุยกันหมดแล้ว กรุงพนมเปญผมก็ขึ้นเครื่องไปสู้คดีให้กับคุณวีระสมความคิดแล้วก็คุณลาตรี มาแล้ว นะครับสุดท้ายเราก็แพ้ นะครับคุณวีระและคุณลาตรีก็ต้องถูกจองจำติดคุกอยู่ที่กรุงพนมเปญนะครับ เอาแค่ถนนสีเพนครับพ่อแม่พี่น้องในเมื่อเรามาพูดถึงเรื่องดินแดน ผมอยากจะถามเจ้าหน้าที่ในบ้านในเมือง รัฐบาล เอาพรรครัฐบาลดีกว่า นะ ไม่ได้ท้าทายครับแต่ผมอยากจะถามกับพวกคุณว่าคุณกล้าหรือไม่ คุณกล้าแต่งตัวเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาแบบพวกเราแบบเนี้ย ถือจอบถือเสียมหรืออะไรก็แล้วแต่เข้าไปทำนาเนี่ยเอาแค่ถนนสีเพนเนี่ยคุณเดินลงจากถนนสีเพนเนี่ยไปห้าร้อยเมตรเนี่ยคุณกล้าไหม รัฐบาลจะกล้าไปกับเราไหมครับ อ้าวเนี่ยผมถามครับผม ว่ารัฐบาลจะกล้าไปกับพวกเราไหม ครั้งที่แล้ว นะครับ ผมได้ไปณตรงนั้น นะครับผมเคยไปณตรงนั้นถนนสีเพน เดินลงไปจากถนนสีเพน ประมาณห้าร้อยเมตร นะครับ ผมก็ถูกควบคุมตัวเอาไปกักขังไว้ที่สระน้ำ ยู เอ็น เป็นเวลาแปดชั่วโมง นะครับเขาก็มีอุปกรณ์มีอาวุธครบอะครับผมนะครับควบคุมตัวเราไปนะครับไม่ให้เรากระดิกไปไหนเลยผมโดนจับชุดแรกห้าคน นะครับมีผมนะครับมี คุณวีระสมความคิดนะครับแล้วก็มีเพื่อนผมอีกหนึ่งคนแล้วก็มีเจ้าของที่ นะครับ แล้วก็ยังมี นายกอบตพื้นที่ที่เป็นคนขุดสระน้ำ ยู เอ็น ตรงนั้น นะครับสิ่งที่ได้ยินจากนายกพื้นที่นะครับ ในขณะที่เราถูกควบคุมตัวอยู่ที่ เอาไปกักขังไว้ตรงที่สระน้ำ ยู เอ็น นะครับท่านนายกก็ได้คุยกับพวกเราว่าถ้าผมไม่ได้มากับพวกคุณผมไม่มีสิทธิ์ได้มานั่งในที่ของตัวเองเลย ทุกวันนี้ชาวบ้านที่นั่นก็ยังเสียภาษีกันอยู่นะครับแต่เขาเข้าไปทำนาไม่ได้ นะครับผมไม่รู้ว่าตอนนี้ก็ไปถึงไหนแล้วแต่อดีตนะครับผมเล่าถึงอดีตนะครับที่ผมไปมาตรงนั้นและผมเป็นหนึ่งในห้าคนที่ถูกจับก่อน นะครับ ถูกจับครั้งแรก นะครับ อันนี้มันคือเรื่องจริง นะครับผืนแผ่นดินตรงนั้น ไม่รู้แล้วครับเขาว่าเป็นพื้นที่ซับซ้อนหรือเป็นผืนที่อะไรก็แล้วแต่แต่ที่แน่ๆมันเป็นผืนแผ่นดินไทยล้านเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องครับ เพราะคนเสียภาษีก็คือคนไทย เขาก็กลัวเสียพื้นที่ นะครับ มีชื่อมีอะไรถูกต้องตามกฎหมายนะครับเสียภาษี ให้กับกรมที่ดินหรืออะไรก็แล้วแต่ตามธรรมเนียมตามทำลองคองธรรมตามธรรมเนียมของระบบราชการนะครับแต่เขาไม่สามารถที่จะเข้าไปทำนาในนั้นได้ ไม่เข้าไปทำมาหากินในพื้นที่ของเขาได้ เพราะอะไรครับพี่น้อง เพราะเราถูก เขมร นะครับ เข้ามาอยู่ในผืนแผ่นดินตรงนั้นแล้วเขาไม่กลับ เขาไม่กลับทำไงครับ เขาก็ปลูกบ้านอยู่ตรงนั้นเลย ปลูกบ้านอยู่ตรงนั้นเลยในนั้นมีคาแคร์ด้วย มีร้านขายโทรศัพท์ด้วย เพราะผมโดนจับโดนควบคุมตัวตั้งแต่กลางท้องนาครับยังไม่ถึงหมู่บ้านเลย นะครับแล้วก็เอาพวกผมนี่ไป ควบคุมตัวไว้ตรงสระน้ำยูเอ็น ขนาดจะเดินไปเยี่ยวเขายังต้องเดินคุมไปเลยครับ ผมก็เลยอยากรู้ว่าผืนแผ่นดินตรงนั้น ทำไมเราไม่เอาคืนมา ทำไม ฝ่ายความมั่นคง รัฐบาล กี่ยุคกี่สมัย ยังพูดคุยกันไม่สำเร็จหรือว่ายังตกลงอะไรกันไม่ได้ สงครามจบแล้วแล้วทำไมเขาไม่กลับ เอออันนี้ผมสงสัยนะครับในในในฐานะที่เราเป็นประชาชนนะผมก็เล่าตามภาษาคือผมก็ไม่ได้รู้กฎหมายอะไรเพราะจบแค่ป หก แต่ที่แน่ๆผมไป ประสบด้วยตัวเองแล้วก็ไปโดนจับด้วยตัวเองนะครับ ลงบันทึกประจำวันเป็นภาษาเขมรเลยครับ คุณวิระสมความคิดแล้วก็ผมแล้วก็ อีกสามคนนะครับนายหมาจำได้ <laughs> นายหมาเจ้าของที่ นะครับเขาชื่อนายหมาเป็นเจ้าของที่แล้วก็นายกอบตที่นั่น นะครับ คนขุดสระนะครับ เขาก็ผมก็ไม่รู้ประวัติความเป็นมานะครับก็คร่าวๆก็คือเขาหนีสงครามมาอะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็มาอาศัยตรงนั้นอยู่นะครับนี่พอมาอาศัยอยู่น้ำท่ามันก็ไม่มีกินก็เลยให้รัฐบาลไทยช่วยขุดสระขุดอะไรนะครับเพื่อที่จะได้มีน้ำกินน้ำใช้ นะครับแล้วอยู่ดีๆนะครับเขาก็ขึงออกมาเรื่อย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 ขยับมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยจนคนไทยไม่สามารถที่จะเดินเข้าไปตรงนั้นได้ แปลกไหมครับคนไทยเดินเข้าไปถูกควบคุมตัวและถูกจับ งงไหมครับ อันนี้มันคือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินไทย ผมก็คิดว่ามันคงจะจบไปแล้วแต่อยู่ดีๆวันนี้ เรามีเรื่อง ทวงคืนผืนแผ่นดินไทยและเรามีเรื่องที่กำลังสุ่มเสี่ยงที่จะเสียผืนแผ่นดินไทยใช่ไหมครับพี่น้องครับ เกาะกูดหรือจังหวัดตราดใช่ไหม ผมก็ไม่รู้ว่าเกาะกูดอยู่ตรงไหนแต่จังหวัดตราดเนี่ยหลักเขตที่เจ็ดสิบสามตรงหน้าทางที่จะไปไปอะไรล่ะไปบ่อนหรือไปอะไรผมก็ไม่รู้เนาะ ใช่ไหม เออไปมาแล้วไปมาแล้วครับ ตั้งแต่ศรีสะเกษยันจังหวัดตราด เท่าที่ฟังฟังมาศึกษามานะครับที่เขาต่อสู้กันมาเนี่ยแหละ ผมไม่รู้นะครับรู้แต่ไม่รู้ว่ามันจะจริงหรือไม่จริงแต่ถ้าเกิดเราแพ้หรือว่าเขายกเลิกไปแล้วก็ไม่รู้ล้านแปดแสนไร่ครับประมาณนั้น ที่เราจะต้องสูญเสีย แต่ทุกวันนี้เราก็ไม่รู้ว่าความ ฝ่ายความมั่นคงเขาได้ ทำอะไรไปถึงไหนแล้วหรือว่าอาจจะควบคุมไม่หมดแล้วเราไม่เสียแล้วก็เป็นได้เราก็ภาวนาให้เป็นแบบนั้นใช่ไหมครับพี่น้องครับ เราก็รักแผ่นดินไทย นะครับเราก็ไม่อยากให้สูญเสียเหมือนเขาพระวิหารใช่ไหมครับพี่น้อง และเรายังจะมาเสียเกาะกูดอีกเหรอใช่ไหมครับพี่น้องครับ ทราบข่าวมาว่านะครับก็มีกองกำลังหรือว่ามีเจ้าหน้าที่ได้ไปดูแลพื้นที่ตรงนั้นไว้บ้างแล้วเป็นบางส่วนนะครับ พี่น้องครับ พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับหรือว่าพี่น้องที่มีความเห็นต่างนะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคุยเรื่องดินแดนเนี่ยมันมีอาจารย์หลายๆท่านแล้วก็ ผู้ที่รู้เนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับผมเนี่ยถูกเชิญตัวไปเหมือนกันครับไป ที่กองทัพบกนะครับไปดูเพราะว่าผมเป็นหนึ่งในคนไทยห้าคนที่โดนจับ นะครับบนผืนแผ่นดินไทยหรือว่าจะเป็นผืนเขาจะเรียกผืนที่ซับซ้อนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับบุรีรัมย์ผมก็ไป บุรีรัมย์ผมก็ไปผมก็รอดแบบปาฏิหาริย์เหมือนกันก็ไปกับคุณวิรัตสมความคิดนี่แหละครับ นะครับก็ไปไปดูบนพื้นที่ซับซ้อนนะครับแนวตะเข็บชายแดนที่บุรีรัมย์บ้านกรวด นะครับผมโชคดี ที่เอาลูกเอาเมียไปด้วย นะครับโชคดีที่เอาลูกเอาเมียไปด้วยก็เลยไม่ได้ถูก หมายปองหรือจ้องตา นะครับตื่นเช้ามานอนอยู่ที่รีสอร์ทก็คือเราจะเดินทางไปที่ชายแดนเราก็จะไปดูนะครับว่าบนพื้นที่ซับซ้อนนั้นตามที่เขาล่ำลือกันว่ามันมีบ่อนขนาดใหญ่เกิดขึ้นบนพื้นที่ซับซ้อนนั้นจริงหรือไม่ ตื่นเช้ามาพี่น้องครับโอ้โห ดีใจดีใจ นะครับชายฉกรรจ์นับร้อย มาล้อมรีสอร์ทไปหมดแล้ว โอ้ ผมจะบ้า นะครับดีนะครับนอนคนละห้องกับคุณวิระสมความคิดเขาก็เลยไปล้อมของคุณวิระสมความคิดครับไว้เหลือแต่ผมครับลูกและเมีย เหมือนนักท่องเที่ยวเขาเลยไม่ได้จับ หมายปองหรือจ้องตาเนาะเราไม่ใช่คนสำคัญครับ ผมก็ไปสบายเลยครับทีนี้ไปกับลูกกับเมียไปถึงชายแดนจอดรถไว้ฝั่งไทยแล้วก็นั่งสามล้อเข้าไปที่ชายแดนลงชายแดนปุ๊บ ก็ต่อเดินข้ามเลยครับมันจะเป็นรั้วลวดหนาม นะครับเรายืนที่รั้วเราครับนี่ครับตึก แหมอลังการงานสร้างบ่อนใหญ่โตมโหฬาร ห่างจากรั้วลวดหนามของเราไปไม่กี่ร้อยเมตรครับ ซึ่งเขาบอกว่าตรงนั้นเป็นพื้นที่ซับซ้อน อันนี้คือเท่าที่ผม รู้มาแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะ ตามภาษาครับเด็กบ้านนอกนะครับป หก ก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงนะครับผม แต่ผมไปดูมาแล้ว ก็เข้าไปครับสามคน พ่อแม่ลูกไปสบายเลยครับเดินเข้าไปเลยครับ ที่ ชายแดนนะครับก็จะมีร้านค้าของเขมรครับเยอะแยะมากมายขายของกันอยู่ที่แนวตะเข็บนะครับ ซึ่งห่างจากรั้วลวดหนามของประเทศไทยเพียงแค่ไม่กี่ร้อยเมตรนะครับแล้วผมก็ เดินมาเรื่อยๆก็ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอไปเรื่อยเปื่อยนะครับถ่ายรูปไปเรื่อยเปื่อยกับบ่อนขนาดใหญ่ที่อยู่ ริมรั้วลวดหนามนะครับ ซึ่ง เท่าที่ฟังการบรรยายหรือว่า ถามอาจารย์ที่มีความรู้เรื่องแบบนี้ บนพื้นที่ซับซ้อน นะครับมันไม่ใช่ที่ของใครเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถที่จะมาสร้างอะไรได้ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือสิ่งที่เข้าใจใช่ไหม เราเข้าใจตรงกันไหมครับ ก็เหมือนกับบ้านเรานี่แหละ นะครับ ปลูกตึกสิบห้อง มันก็ต้องเว้นหนึ่งห้องแล้วถึงจะมาปลูกต่อใหม่ได้ตามกฎหมายใช่ไหม เหมือนกันตรงกลางก็เป็นพื้นที่สาธารณะซึ่งไม่มีใครสามารถจะไปปลูกบ้านหรือจะไปทำอะไรได้ ใช่ไหมครับพี่น้อง เป็นแบบนี้ไหมเป็นแบบนี้ครับเพราะผมมีอาชีพรับเหมาต่อเติมนะครับรีโนเวทนะครับก็พอจะรู้เรื่องแบบนี้ก็เหมือนกันแนวตะเข็บมันก็อาจจะเหมือนกันใช่ไหม รั้วฝั่งเราอยู่ตรงนี้มันจะมาติดกันแบบนี้ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องมันก็ต้องมีระหว่างตรงกลางขั้นใช่ไหม เหมือนคลองอ่ะเปรียบเสมือนคลอง บ้านน้องอยู่ฝั่งคันนู้นบ้านพี่อยู่ฝั่งคันนี้ หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกทีนะมั้ง นะใช่ไหม ครับ อันนี้มันก็คือเรื่องจริงที่เราอยากจะรู้นะครับ เหมือนทุกๆท่านนะครับก็อยากได้รับอยากจะได้รับคำตอบจาก ทหารใช่ไหมครับ ใช่ไหม อยากได้รับคำตอบไหมว่ามันจริงหรือไม่จริงมันเป็นไปได้ไหมใช่ไหมครับ เหมือนกันนะครับแต่ได้ข่าวแว่วๆมาทางคปท.ว่ามีโปรแกรมอยากจะชวนพี่น้องไปเที่ยวเกาะกูดไปกันไหมครับพี่น้อง <laughs> ไปเที่ยวเกาะกูดกันบ้างเนาะผมก็อยากไปเที่ยวไม่รู้เกาะกูดมีอะไรบ้าง ไปไหมครับ เออเราจัดทัวร์ไปเที่ยวเกาะกูดกันสักวันดีไหม น้ำทะเลเขาว่าใสเราจะได้ไปเล่นน้ำทะเลแล้วค่อยกลับมาคอปทมาพื้นที่ตรงนี้ใหม่เนาะ มาถึงก็โดนยึดพื้นที่อีกผมว่า <laughs> เออก็เล็กๆน้อยๆเอาตามที่ผมรู้นะครับ เพราะว่า ตอน เออต้องเล่าเรื่องนี้ด้วยสินะครับก็ ตอนที่คุณวีระนะครับและคุณราตรีโดนจับ ที่เดินเข้าไปนู่นน่ะโอ้โห ผมละเหลือเชื่อเลยพอดูข่าวนะครับ เดินทะลุผ่านหมู่บ้านผ่านไป มันเหมือนกับ เขาวางไว้แล้ว ว่าให้เดินไปตรงไหนนะครับแล้วถึงจะควบคุมตัวนะครับ ทุกวันนี้ไม่มีใครสามารถเดินผ่านไปได้นะครับแค่หมู่บ้านของเขาไม่มีใครเดินเข้าไปได้ครับอันนี้คือเรื่องจริง นะครับ ผมก็ขึ้นเครื่องบินไปสู้คดีที่กรุงพนมเปญนะครับไปเป็นพยานในการต่อสู้นะครับแล้วก็สู้ไม่ได้สุดท้ายเราก็แพ้คุณวีระกับคุณราตรีก็ต้องติดคุกอยู่ที่ กรุงพนมเปญนะครับที่ประเทศกัมพูชานะครับ พี่น้องครับ ในณที่นี้ผมก็เชื่อว่ามีเจ้าหน้าที่ในบ้านในเมืองนะครับคอยอัดคลิปถ่ายรูปหรือว่าจะถ่ายวีดีโออะไรก็แล้วแต่เพื่อเป็นเอาไปรายงานผู้บังคับบัญชานะครับว่ามีใครมาอะไรบ้างและพูดอะไรพาดพิงถึงใครบ้างนะครับ ผมก็ขอฝากนะครับเสียงนี้ ไปยังเจ้าหน้าที่ในบ้านในเมืองนะครับ ไปยังเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านนะครับที่มีหน้าที่ดูแลปกป้องผืนแผ่นดินไทยนะครับมีหน้าที่ปกป้องดูแลกฎหมายเมืองไทยนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราจะต้อง ปกป้องมัน นะครับในเมื่อคุณเป็นเจ้าหน้าที่ในบ้านในเมือง นะครับ กว่าที่คุณจะขึ้นมาเป็นเจ้าหน้าที่ได้ กว่าที่คุณจะมียศถา มีมันเอ่ออะไรก็แล้วแต่ที่คุณเติบโตขึ้นมาได้ นะครับ ยศถาบรรดาศักดิ์นะครับที่คุณได้มา ผมเชื่อว่า เจ้าหน้าที่ราชการเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่ปกป้องดูแลประเทศไทย คุณจะต้องได้กล่าวคำสาบานปฏิญาณตน พี่น้องครับ ฝากถึง ทุกท่านนะครับ เจ้าหน้าที่ในบ้านในเมือง ถ้าคุณทำตามคำสาบานปฏิญาณตน ประชาชนก็เป็นสุขประเทศชาติก็สงบสุขใช่ไหมครับพี่น้องครับ ขอวิงวอนและกราบขอร้อง ถ้าพวกคุณนะครับ ทุกๆคน ทำตามคำสาบานปฏิญาณตน ทำให้ถูกต้องตามครรลองคองธรรม ทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย ประเทศชาติจะสงบสุขมากเลยครับ ม็อบก็จะไม่มีถ้าคุณเป็นคนดีใครครับคนดีที่ไหนจะมาไล่คนดีใช่ไหมครับพี่น้องครับ เขามีแต่คนดีๆมาไล่ใครครับไล่คนชั่วออกจากผืนแผ่นดินไทย ประเทศไทยผืนแผ่นดินไทยเป็นประเทศที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เรามีพระสยามเทวาธิราชมีพระแก้วมรกตนะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกมากมาย นะครับที่ดูแลผืนแผ่นดินไทยให้มีความสุขและร่มเย็นมาจนถึงทุกวันนี้ ใช่ไหมครับพี่น้องครับ เราอยู่อย่างเป็นสุข ในน้ำมีปลาในนามีข้าว อุดมสมบูรณ์ไปทุกอย่างนะครับ แต่ทำไม ถึงมีคนที่เห็นแก่ตัว เห็นแต่ลาภยศสรรเสริญเห็นแก่พวกพ้องที่จ้องจะทำลายต้องแต่โกบกอบโกยหวังแต่ผลประโยชน์ส่วนตน ทำทุกอย่าง เพื่อที่จะเอามาให้ได้ เงิน มันสามารถทำให้คุณนั้นมีความสุขได้ แต่ผมอยากจะบอกกับพวกคุณว่า เงิน มันก็สามารถทำให้พวกคุณนั้นทุกข์มหันต์ได้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ